ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงทุ่งข้าวสีทอง อำนาจบารมีวาสนาเขาเรียกว่ามีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ โชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอ็มเพสนะครับทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลัง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ครับผมมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่านเพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะครับผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาฟ้าผ่า The Tower ตูมนะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวขึ้นมาทันทีทันใดแตกแยกแตกแขนงเพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะว่าดวงชะตาเริ่มดีขึ้น นะผมคนมีเงินมีทองมันก็ทำให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง นะผมเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มมีเงินเหลือกินเหลือใช้มันก็เริ่มไม่จะเริ่มทะเลาะเบาะแว้งไม่เริ่มคิดมากจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาได้อย่างโดยง่าย นะผมสองเหรียญมันเกิดขึ้นจะทำให้ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นดวงชะตาแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชค ระบบโชคชะตาบุญกุศลวาสนามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค นะผมปีศาจหมู่มารเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินเพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นเดี๋ยวอัศวินจะขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่านแล้ว นั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชค เพราะนั้นอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มให้เป็น ดวงชะตาแบบนี้บางช่วงชะตาท่านอาจจะเกิดความตึงเครียดเพราะว่ามันมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวกับปัญหาต่างๆมันมีเรื่องที่ไม่สบายใจ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่สิ่งต่างๆที่จะวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ทำใจสบายและตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคถึงแม้ท่านจะเสียเปรียบเขาครับผมยังไงเราเป็นคนให้ก็สูงกว่า ด้วยบุญกุศลวาสนามีการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งบุญ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิดให้ดีคิดให้รอบคอบคิดถึงบุญกุศลวาสนาอย่างเดียวเงินไม่ใช่ที่ใหญ่ที่สุด ครับผม The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาปักธงเตรียมตัวเลยแสงสว่าง The Sun ส่องแสงมา ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเข้ามาแล้วจะรออะไรล่ะ ตกตำแหน่ง The Sun นะ แล้วแต่ในช่วงชะตามันยังไปไม่ได้เขาเรียกว่าโดนปกปิดซ่อนเร้นท่านก็เปิดดวงชะตาของท่านก่อน แล้วผมถ้าเปิดดวงชะตาจะทำยังไงก็ต้องไปไหว้เก้าวัดเก้าวาเข้าไปหนุนนำดวงชะตาตัวเองลอดใต้โบสถ์ใต้ฐานดวงชะตาของท่านจะได้เปิดรับทรัพย์โดยโชคมีดดาบล้อมรอบกดนะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะรับทรัพย์ ถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาไกก็ฉุดท่านไม่อยู่แต่จะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมันจะเกิดความคล่องตัวตกตำแหน่ง Temperance เพราะฉะนั้นใครบางคนเข้ามาเป็น partner เป็นคู่หูที่ดีทุกคนนั้นอย่าทิ้งเขาเด็ดขาด นะผมไม่รู้ใครทิ้งใครก่อนนะผมเรายอมเป็นผู้ถูกทิ้งดีกว่า นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาจะได้เข้ามาจัดหนักจัดเต็มใครบางคนจะนำข่าวดีธุรกิจการงานการเงินส่งมอบสู่ตัวท่าน นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกอึดอัดกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาสังเกตในโชคชะตาของท่านให้ปิดเลขหลุดเลขลอยเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นปกปิดซ่อนเร้นปิดวาจาให้เงียบอย่าไปบอกใคร นับได้เลขมาแล้วเลขเฮงเลขปังเลขประสบความสำเร็จอย่าไปยุ่งเกี่ยวมันจะทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเดอะมูน ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเขาเรียกว่าเป็นคนมีบุญกุศลวาสนาเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์ความรัก นะผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นก็ติดต่อกับคนอายุน้อยกว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาท่านอาจจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือท่านได้เลย นะครับอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มให้เป็น นะครับผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับผมการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะส่งผลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เก่าทำอยู่แล้วมันยังไม่ใช่ก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆพยายามค่อยๆประดิษฐ์ประดอยเดี๋ยวใช่เอง นะผมเทพเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกตำแหน่ง High Purpose สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างลูกรัก นะครับเขาเรียกว่าลูกรักดวงเทพลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเพราะว่าไหว้จัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา นะผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับอุปสรรคหมู่มารมีไหมมีไหนท่านเดินอ้อมเอาให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแทบจะทนไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นหนี้สินปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลาย จะเริ่มได้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาถ้าท่านรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินจงลุกขึ้นมาสู้ ครับอย่าไม่ใช่มาห่อเหี่ยวย่ำแย่จะหนักกว่าเดิม นะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเพราะฉะนั้นสังเกตในดวงชะตาถ้าท่านเจอคนที่ใช่เจอคนที่ปังเจอคนที่เฮง จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาส่งถ้วยทองมาสู่ตัวท่านแล้วถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาให้ท่านจัดหนักจัดเต็มถือดาบตั้งขึ้นกาได้กาเสียประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ให้หมดไปสิ้นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาแล้วครับผมให้จัดหนักจัดเต็มก็ต้องกล้าได้กล้าเสียนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเกิดอารมณ์ตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ท่านจะพร้อมที่จะปะทะ กับอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแปะไม้เท้าบังเกิด เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จไม่มีสิทธิ์ที่จะเหลียวหลังหันกลับมาเด็ดขาด ในโชคชะตา แล้วผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองท่านจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดีนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินก็ได้นะเข้ามาส่งผลหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านไม่นานก็รวย นะผมปัญหาต่างๆเริ่มต้นมันเกิดเขาเรียกว่าตกตำแหน่งยาจก นะครับตกตำแหน่งยาจกนะครับผมกว่าจะได้ดีกว่าจะเฮงก็เริ่มจากศูนย์กันทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาต้องรีบคว้าไว้ยาจกบ่งบอกถึงโอกาสมีแต่ว่ามีน้อยน้อยครั้ง1 2แล้วก็หมดไปเพราะฉะนั้นท่านได้มาแล้วท่านจงรับสิ่งดีๆนะครับผมเข้าสู่ตัวเองอย่าปฏิเสธครับเอาให้คนนั้นเถอะเอาให้ลูกเอาให้หลาน ท่านรับไปเถอะนะครับผม ครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับทุกท่านถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ